ย่ำรุ่งมิถุนายน แทงลึกลงหมุดสุดแผ่นดิน ปฐพินเป็นของปวงชนสยาม คณะราษฎรปลุกวีรกรรม 24 มหาศรีสวัสดิ์กระทำการ หมุดเหล็กตอก 2475 ตรึงปักนัคราเป็นหลักฐาน เบิกทางตีนตัดถนนต้นตำนาน ปณิธานประชาธิปไตย รุกรับกับปฏิกิริยา ชนะแล้วรวนกระแสมาแพ้พ่าย ซากโบราณกลับฟื้นสูดลมหายใจ เกิดอสูรกายแฝงเร้นรัด แทรกสนิมซึมกัดหมุดเหล็กกร่อน ปกครองประชากรโดยอสัตย์ เศรษฐกิจล้าหลังโทมนัส ไม่สามารถอภิวัฒน์ตามโลกา ทุกขุมขนมีแต่เครือข่ายอำมาตย์ ทุนขวาจัดเสริมด้วยซ้ายไร้เดียงสา แต่งวิเคราะห์สังคมจมมายา ว่าชนชั้นศักดินาไม่ดำรง คือฝูงทาสคงจงรักกับนายทาส ม้วนรัชชาติชูโมหะจริตหลง ชีวทรรศน์กระบวนทัศน์ไม่มั่นคง ทั้งประเทศกลายเป็นผงรองฝ่าตีน ราษฎรปักหมุดหมายมากี่ปี การกดขี่ไม่เห็นจะจบสิ้น ยังยากจนทนทุกข์คลุกโคลนดิน ต้องพออยู่พอกินนี้เพื่อใคร มาเถิดมาพี่น้องของคนทุกข์ ไม่รบรุกคงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้สู่อุตสาแสงอุทัย ทวงประชาธิปไตยให้ปวงชน มาเถิดมาพี่น้องของคนทุกข์ ไม่รบรุกคงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้สู่อุตสาแสงอุทัย ปักหมุดใหม่อีกอันให้ถาวร